สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนผู้ติดตาม ลาวสามัคคีพี่น้อง ได้เวลาลาวสามัคคีออกอากาศแล้วเด้อ เป็นจังได๋ โชคดีกันแน่บ่พี่น้อง มื้อวานนี้ลาวสามัคคีเห็นว่ามีแตกเด้อพี่น้องเด้อ มีแตกอยู่ เก่งลาวสามัคคีนี่ แต่อย่านอนหลับก่อนพี่น้อง อดทนนอนจักหน่อย รอบค่ำนี่ลาวประตูชัยก็มาดีดอกพี่น้อง ได้สองได้สามอยู่ แต่ว่าบ่ปานลาวสามัคคีพี่น้อง ลาวสามัคคีมีแตกมีรูด เข้าเลย เข้าหลายรอบพี่น้อง เก่ง ลาวสามัคคีนี่ถือว่าเก่งเนาะ ก่อนสิไปเบิ่งรอบมื้อนี้ก็เบิ่งไล่ไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งปก หน้าปกงามๆก่อน เข้าหน้าปกไปก่อน เพื่อมีสีสันจักหน่อย บ่แม่นว่าสิเบิ่งโลดเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งไปโลดกะบ่เป็นตาเบิ่ง เบิ่งหน้าปกจักหน่อย จักเล็กจักน้อยก่อน พอได้มีแนวเป็นตาเบิ่ง มีรูปมีร่างก่อนจักหน่อยเนาะ จั่งไปเบิ่งตัวหนังสือ นั่งเขียนนั่งคิดให้พี่น้องมาไว้แล้วละ ไปนี่ก็มีแต่เบิ่งโลดว่าชุดใดอยู่ไส อยู่กลุ่มใด อยู่อันใด อยู่เลขใดเท่านั้นล่ะพี่น้อง กลุ่มใดอยู่เลขใดอันใด อยู่ไสมาไสเท่านั้นล่ะพี่น้อง เอาพี่น้อง บัดนี้ไปเบิ่งลาวสามัคคีต่อเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้อง บัดนี้ เอฟซีสุผู้สุคน ลุงป้าอาวอา น้าบ่าวน้าสาว ยินดีต้อนรับสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อวานนี้ลาวสามัคคีเก่งอยู่พี่น้อง มื้อวานนี้ลาวสามัคคีเก่งเด้มื้อวานนี้ มีแตก เอาผ่านไปลูก ผ่านไป แมวก็หัวตะตื่นนอนเว็น แมวก็ได้ มีแตกนำ มีแตกมีรูด ลาวสตาร์ มีแตกมีรูด มี แต่เข้าหลายรูดอยู่บ่แม่นบ่พี่น้อง ได้จักรูดบ่ เดี๋ยวเบิ่งก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ห้ารูดอยู่พี่น้อง จักรูดบ่ หนึ่ง หนึ่งรูด สองรูด สามรูด สี่รูด เอาใหม่ เอาใหม่ เบิ่งก่อน เอาใหม่ เบิ่งดีๆก่อน หนึ่งรูด หนึ่งแตก หนึ่งรูด สองรูด สามรูด ได้สี่รูดพี่น้อง แตกหนึ่ง สี่รูด น้องลากะ น้องลากะ เขารูดพี่น้อง กาชาด เอาพี่น้อง บัดนี้ก่อนสิไปเบิ่งวันที่ 25 เบิ่งวันที่ 24 มื้อวานก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ลาวสามัคคีวันที่ 24 เมษายน 2568 ลาวสามัคคีหลุดไปพี่น้อง หลุด มาลาวอาเซียน คู่วิ่ง เด่น 5 เด่น 5 รอง 6 เข้าตัววิ่งเลย คู่วิ่งเลยพี่น้อง แตกเลยพี่น้อง 56 แตก แตก 56 ตรงๆ บน 56 156 บนเลยพี่น้อง แล้วก็มาลาวสามัคคี คู่วิ่งเด่น 7 รอง 8 ลาวสามัคคี เด่น 7 รอง 8 เข้า 7 แล้วพี่น้อง เข้า 7 ได้ 8 7 รูด ลาว VIP หลุดไปพี่น้อง ลาวสตาร์ VIP มา เด่น 4 เด่น 5 รอง 6 เอ้ย รอง 4 พี่น้อง เข้า 4 พี่น้อง เข้าตัวสำรอง ได้ 64 ลาวกาชาด 38 คู่เดียว เด่น 3 แต่เข้าตัวรอง 8 พี่น้อง ได้ 78 พี่น้อง ได้ 5 รูด ได้ 4 รูดเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่รูด แตกหนึ่งเป็นห้าพอดี เอาพี่น้อง บัดนี้มาเบิ่งของวันที่ 25 เลยพี่น้อง 25 เมษา 2568 เลยสิเป็นตัวใด มาเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย มาชมกัน มาเชียร์กันเด้อ มาเบิ่งกันหลายๆ เด้อ เข้ามาเบิ่งหลายๆ เด้อ ลาวสามัคคี วันที่ 25 เมษา 2568 จับคู่ 23 23 67 38 วิ่ง บ่เขียนตัวใหญ่ปานใดพี่น้อง มันมีหกรายการ ให้พี่น้องเบิ่งอิ่มๆ เลย วิ่ง 38 วิ่ง 38 กลม 38 รอง 67 รอง 23 คู่วิ่งเด่น 8 รอง 3 ลาวอาเซียน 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 จับคู่ อาเซียนจับคู่ 12 12 67 67 54 54 วิ่ง วิ่ง 67 วิ่ง 67 กลม 67 รอง 12 รอง 54 คู่วิ่งเด่น 6 รอง 7 คู่ใหญ่สิกว้างแท้เนาะบัดนี้เนาะ ได้ฮอดอาเซียนบ่เนาะ ลาวสามัคคี ลาวสามัคคี สามัคคี คี VIP ลาวสามัคคี VIP จับคู่ 23 12 12 71 วิ่ง 12 วิ่ง 12 กลม 12 รอง 23 รอง 71 คู่วิ่งเด่น 1 รอง 2 ลาว VIP ลาว VIP ลาว VIP จับคู่ 19 24 24 45 วิ่ง วิ่ง 4 5 4 5 วิ่ง วิ่ง 4 5 ผม 4 5 รอง 19 รอง 24 คู่วิ่งเด่น 4 รอง 5 ได้พอกาศาสตร์บ่เนาะพี่น้องเอ้ยเบิ่งกันเด้อบ่ได้ก็บ่ได้เอาลงบ่มีพื้นที่ก็บ่ได้ลงเด้ มีหน่อยๆก็เอาลงเนาะพี่น้องเนาะ หน่อยๆก็ลงได้คือเก่า ขอให้มีพื้นที่ ลาวสตาร์เอาเดี๋ยวสีแดงเขียนเข้าไปกันไงเลย ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ สตาร์ ลาวสตาร์ VIP VIP จับคู่ จับคู่9 93 93 29 98 วิ่ง 29 วิ่ง 29 กลม 29 ร่อง 93 ร่อง 98 คู่วิ่งเด่น 9 รอง 2 ได้อยู่พี่น้องเอ้ย ได้ลงอยู่ สาวหลาได้ลงอยู่ สาวหลา ลาวกาชาด สิพยายามหาแนวมาเติม รายการมาเติมอีกอยู่พี่น้อง ลาวกาชาด สิได้บ่ เพิ่มรายการขึ้นมาอีก มันสิมีบ่ กาชาด จับคู่ 86 96 4 3 4 3 4 วิ่ง วิ่ง 96 ได้พอดีเลยพี่น้องเอ้ย ยับหลุดกระดาษ วิ่ง 96 กลม 96 รอง 86 รอง 34 คู่วิ่ง เด่น 9 รอง 6 แคปหน้าจอพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้ว เอาไปลุ้นโชคกันนะพี่น้องเนาะ มื้อแลง พร้อมลาวพัฒนา ลาวพัฒนาก็มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เวลาเดียวกันนั่นล่ะ ลาวสามัคคีกับลาวพัฒนาออกเวลาเดียวกัน เฉพาะคู่นี้ จะลาวสามัคคีกับลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ ลาวสามัคคีวันที่ 25 เมษา 2568 จับคู่ 23 67 38 วิ่ง 38 กลม 38 รอง 23 รอง 67 คู่วิ่งเด่น 8 รอง 3 ลาวอาเซียน 12 67 54 วิ่ง 67 กลม 67 รอง 12 รอง 54 คู่วิ่งเด่น 6 รอง 7 ลาวสามัคคี VIP 23 12 71 วิ่ง 12 กลม 12 ร่อง 23 ร่อง 71 คู่วิ่งเด่น 1 ร่อง 2 ลาว VIP 19 24 45 วิ่ง 45 กลม 45 ร่อง 19 ร่อง 24 คู่วิ่งเด่น 4 ร่อง 5 ลาวสตาร์ VIP 93 29 98 วิ่ง 29 กลม 29 ร่อง 93 ร่อง 98 คู่วิ่งเด่น 9 ร่อง 2 กาซาด 68 เอ้ย บ่แม่น 86 96 34 วิ่ง 96 กลม 96 ร่อง 86 ร่อง 34 คู่วิ่งเด่น 9 ร่อง 6 เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็โชคหมานโชคหมานกันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ เฮงๆ ปังๆ กันพี่น้องเอ้ย บ่เจ็บบ่จนกัน เงินให้นองทองให้ไหล พ้อกันอีกมื้ออื่นพุ้นละ พ้อกันอีกกับวันที่ 26 พุ้นละพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี